เมื่ออวิชชาเกิดขึ้น คือความหลง ความไม่รู้นั่นเอง ก็ต้นตอแห่งความเกิดทั้งมวลคืออวิชชานั่นเอง ใช้สมาธิพิจารณาถึงจุดนั้น มันจะพิจารณาทั้งหมดเลยว่าอวิชชานั้นมันมาจากความไม่รู้ สิ่งที่จะทำได้คือพิจารณาลงอนิจจังหมด ทุกขังหมด อนัตตาหมด พิจารณาอวิชชา อะไรที่เป็นอวิชชาพิจารณาลงอนิจจังอนัตตาหมด เมื่อหมดแล้ว อวิชชาก็ดับไป เมื่ออวิชชาดับ จิตมันเหมือนกับ เหมือนน้ำซับน้ำซึม ออกไป เหมือนบ่อน้ำ ที่บนกลางบ่อน้ำกลางแดด แดดกล้าๆ บ่อน้ำค่อยลดลงลดลงลงหายไป กลายเป็นบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำ จิตใจพระโยคาวจรเจ้า เมื่อราคะโทสะโมหะอวิชชาดับไป มันก็เหมือนกับบ่อน้ำที่ถูกเผาร้อนจากดวงอาทิตย์เอง มันถูกซึบเหมือนน้ำซับน้ำซึม เหมือนเราเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำมันก็ซึมไปหมด เป็นน้ำหมด ราคะโทสะโมหะก็เหมือนกัน เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาจนถ่องแท้แล้ว กิเลสมันก็ดับไปต่อหน้าต่อตา จนมั่นใจว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ถูกจบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีก ก็เรียกว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งธรรมะนั่นเอง ถึงเวลา1 ชั่วโมงแล้ว ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้